สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Relax in Heart Podcast นะครับ ยังอยู่กันในเนื้อหาวิถีเล่าจือวิถีแห่งยอดคนนะครับผม เขียนโดยคุณพันละฉลาดแพทย์และคุณธีรวุฒิปัญญานะครับ วันนี้เราคุยกันในเนื้อหา รู้จักใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับผม ฟ้าดินอยู่ได้ยาวนาน สาเหตุที่ฟ้าดินอยู่ได้ยาวนานก็เพราะพวกเขาไม่กำเนิดมาเพื่อตนเอง ดังนั้นจึงสามารถอยู่ได้ยาวนานนะครับคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อถือกำเนิดมาแล้วล้วนมองหาผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเข้าสู่ตัวเองเป็นหลัก ประโยชน์ของคนอื่นหรือของส่วนรวมเนี่ยเป็นเพียงเรื่องรองเท่านั้นเอง เรื่องเหล่านี้ถ้าว่ากันตามวิถีแห่งเต๋านั้นถือเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับเต๋าย่อมไม่อาจอยู่ในธรรมชาติได้ยาวนานนัก สุดท้ายก็ย่อมสิ้นสลายไปตามกาลเวลาที่สั้นเกินควรนะครับผู้ที่เกิดมาเพื่อตนเองและผลประโยชน์ของตนเองถือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวขึ้นชื่อว่าคนเห็นแก่ตัวย่อมจะไม่เห็นหัวคนอื่น คนเช่นนี้ย่อมไม่อาจดำรงตนเองท่ามกลางผู้คนได้ เพราะจะกลายเป็นที่รังเกียจของคนอื่นโดยปริยาย ฟ้าดินเป็นแบบอย่างของการอยู่แบบวิถีธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นการอยู่เพื่อสรรพสิ่งโดยไม่หวังผลประโยชน์สิ่งใดตามมาเป็นการอยู่เพื่อให้ประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตที่คอยหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งที่สามารถดำรงตนอยู่ได้ในธรรมชาติ ด้วยประโยชน์ของฟ้าดินมีดังนี้ ดังนั้นจึงทำให้สามารถอยู่ได้นานเหนือกว่าสิ่งอื่นใด ลึกซึ้งมากเลยนะครับ ถ้าถ้าเข้าใจปรัชญาที่เขาเขียนนะ อืม ก็ฟังดูแล้วมีเหตุผลดีเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ คนเราเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฟ้ากับดินเนี่ยหากรู้จักอยู่เพื่อให้ประโยชน์กับผู้อื่น คนที่รู้จักมอบประโยชน์ส่วนตัวเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ คนที่รู้จักมอบประโยชน์ส่วนตัวเพื่อให้ประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยย่อมเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้างนะครับ แบบเนี้ยเป็นคนที่หายากมากๆ และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าสูง อาจจะไม่สามารถประเมินราคาเลยไม่สามารถประเมินราคาได้นะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมอาจจะอ่านติดขัดนิดนึง เขาศัพท์เขามันจะแบบยากๆนิดนึงครับ ทางหนังสือ โอเคครับ มาต่อกัน บุคคลที่ทำเพื่อผู้ผู้อื่นเช่นนี้ แม้ว่าจะสูญสิ้นไปจากโลกนี้แล้ว แต่ความน่าเคารพนับถือก็ยังคงอยู่ กล่าวขัน กล่าวขวัญกันไปอีกยาวนาน ได้รับการยกย่องแบบอย่างที่ดีต่อลูกหลาน ต่างจากคนที่เห็นประโยชน์แก่ส่วนตัวความยากสร้างความยากลำบากให้กับผู้อื่น คนเช่นนี้ย่อมถูกสาปแช่ง แม้กระทั่งกระดูกก็ยังไม่ละเว้น เป็นแบบอย่างที่เลวร้าย ต่อชั่วลูกชั่วหลานชั่วคนในการทำงานเนี่ยการที่คนคนหนึ่งรู้จักทำประโยชน์ส่วนรวมหรือว่าไป เพื่อคนอื่นมากกว่าส่วนตัวเนี่ยนับว่าเป็นคนที่ทุกองค์กรเนี่ยต้องการมากๆนะครับผมซึ่งการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมที่ดีต้องมาจากความจริงใจไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการหวังผลประโยชน์ ในภายภาคหน้าหากไม่เช่นนั้นแล้วย่อมเกิดโทษตามมาทีหลังได้ นะครับผู้ที่ฉลาดย่อมเลือกรักษาประโยชน์ของส่วนรวมก่อนประโยชน์ส่วนตัวเพราะตราบใดที่ประโยชน์ของส่วนรวมยังดำรงอยู่นั่นย่อมยังคงประโยชน์ส่วนตัวตามมาอย่างแน่นอน ลึกซึ้งนะครับ โอเคครับสำหรับบทความในข้อนี้ผม จริงๆมันก็เขาเขียน ค่อนข้างยาวนะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ เลิกเห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เปรียบมีการเปรียบเทียบกับฟ้าดินที่ฟ้าดินธรรมชาติเนี่ยอยู่ได้ยาวนานกว่าเหนือสิ่งอื่นใดเพราะว่ามอบประโยชน์ให้กับผู้อื่นจึงได้อยู่ได้ยาวนานก็เป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้าง ดีนะครับผม ทุกปรัชญานะครับอยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าคือมันจะมีหนังสือบางเล่มนะเขาจะบอกว่าบางครั้งคุณก็ต้องเห็นแก่ตัวในบางเรื่องอ่ะเห็นแก่ตัวที่ว่านี่คือเรื่องอะไรอย่างเช่นแบบ คุณทำงานเพื่อความฝันคนอื่นอย่างเดียวเลยแต่คุณไม่มีเวลาทำให้ตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมการตีความของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะเห็นแต่ประโยชน์แก่ส่วนรวมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือมันมีหลายมุมมองอย่างเช่นแบบว่ามันมีหนังสือหนึ่งอ่ะกล้าที่เอ่อ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขถ้าคุณไปอ่านเล่มนี้จะคนละบทเรียนกับหนังสือเล่มนี้เลยนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ดี คือผมคิดว่าแล้วแต่สถานการณ์มากกว่าให้เราอยู่แบบพยายามแบบอยู่แบบให้ได้ นะครับในสังคมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เลิศหรู perfect อะไรแต่ว่า ถึงคราวที่บางทีมันถ้าหากว่าเราเป็นคนดีเกินไปผมบอกเลยว่าคุณจะเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยใช่คุณแลกกับการที่ไม่ถูกเกลียดนั่นแหละเลยแต่ว่ามันคุณจะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากๆเลย นะครับ ก็ ว่าคือ แล้วแต่มุมมองบุคคลแต่โดยส่วนตัวผมคือเราต้องทำในเรื่องที่มันถูกต้องครับแต่ก็ไม่ใช่ผลักดันให้ตัวเองเหนื่อยจนเกินไปอย่างเช่นบางเรื่องที่เรารับไม่ไหวก็ต้องบอกคนอื่นว่า ขอโทษนะเราทำไม่ได้ให้คนอื่นทำแล้วกันเราทำไม่ไหว บางทีเขาอาจจะไม่ชอบใจเราหรือไงเราก็ต้องปฏิเสธไปบ้างนะครับความคิดผมอาจจะต่างจากบทเรียนในข้อนี้นะครับแต่ว่า มันก็จริงคุณลองคิดดูดีๆว่าบางครั้งการเอาใจคนมันเป็นเรื่องที่ไม่มีวันจบนะครับเกิดวันใดวันหนึ่งคุณเหนื่อยแล้วคุณไม่สามารถทำได้เขาก็ไม่ชอบคุณอยู่ดีบางครั้งก็ต้องใช้หลักแนวคิดอะไรบางอย่างที่ฟังหูไว้หูครับพอประมาณเป็นคนดีได้ก็ยิ่งดีเหมือนกันนะครับผมแต่ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม